นี่ครับหมานอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โห อือ เดี๋ยวกันด้วยครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับผมโอ้ย หลังนี้ก็มีครับนี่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 เดี๋ยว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 ผมเอา โอ้โอ้สวย สวยครับผม อืม อืมหลังนั้นเป็นที่กลมๆครับ อืม อืม อืมหลังนี้คือโค้งของนงสิครับ อืม นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้องสองมือครับพาเทียมมัน บ่ท่าน รุด นี่ปลาบอ นี่ปลาบอ ตั้งเรา โอ้ อืม นี่ครับผมอีกแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้มครับตัวนี้ตายครับตัวนี้ ถือจนตายครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน วันนี้นัดกันครับ พรานผลโดยดีแบบ
สวัสดีครับ
ไม่เชิงนัดหรอกครับนี่มาแล้วครับผมเราจะไปใส่เบ็ดกันครับนี่ดูครับ เบ็ดยาวกว่าไม่ใช่ยาวกว่าผมอีกหรอกเบ็ดคันนี้
สูงกว่าคนนี้ เอาไปใส่ในหวยครับ
เดี๋ยว ช่วงนี้ขอทำเวลาหน่อยครับผมมาแบบเชิงกลับมาจากในเมืองครับก็เลย ชวนกันออกเลย
ตอนแรกว่าจะไม่ออกแหละเซียนเอสมาชวนก็เอ้าไปกับไป
ครับ
มีเหยื่ออยู่ครับ
ไปครับผม ลุยเลยครับพรานผลมี
เหยื่อทากเหยื่อทากวันนี้
มีเหยื่อทากครับเตรียมไปแล้ว
เหยื่อในตำนานด้วยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่าจะ มีแต้มหลายมาไหนไปครับ
เออ
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว ผ่านผลนำของไม้ครับชีวิตได้ง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับผมนี่พี่ผล
ไม้จระเข้ได้ไหม
ไม้จระเข้นั่นครับนี่
เนี่ยคลองเนี่ยเคยได้จระเข้
นี่ วันนี้จะมาเอาแม่มันนะพี่ มาดูว่าวันนี้เหยื่อทากของพี่ผลนี่จะได้จระเข้ไหมครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไม่ทากดอก ไว้ใจได้แต่เขียดไม่แน่
ไอ้ เหยื่อ ทาก ทากนี่ไม่โดนนะครับแต่เฉียดนี่
ลูกเขียดก็ไม่แน่
วันนี้เหยื่อผมก็เป็นเหยื่อหวกครับเหยื่อหวก วันนี้เชิงมาค่ำหน่อยนึงไม่หน่อยนึงค่ำเลยล่ะครับ
ก็ส่องไฟใส่แล้ววันนี้
ครับ พรานผลก็ แยกกันไปใส่ครับพรานผลจะลงไปตามคลองครับเนี่ย
คันแรกลำในห้วยเลย
คันแรกกินลำในห่วยเลย ขอให้มันจระเข้จักตัวเลยพี่ เอาตัวใหญ่ด้วยวันนี้
เอาแม่มันเอาแม่มัน
นี่ครับผมจะใส่ขึ้นไปนี่ครับมองลกๆนี่แหละผมจะบุกเลย
เฮ้ยจระเข้เด้อ
วันบอกจระเข้แล้วผมก็จะไปตามนี่ครับ ตามนาไปนี่ครับ ที่ไม่ค่อยใหญ่แล้วครับแต่ว่าพอแบ่งแบ่งกันใส่ครับผมเบ็ดกับบ่ค่อยหลายหรอกมันนี่ มากันจนค่ำแล้วครับไปครับผมลุยกันเลยครับ
ตรงนี้มันขอบสว่านตรงนี้ผมไม่ใช่ปลาด้วยปลาใหญ่เลยครับมันเลย เรือผมเคาะนะครับปลาเพื่อสามตัวมันจะเดือนครับแต่วันนี้ผมจะลองเคาะแบบเคาะ ห่างกันเลยปั๊บ ลองครับ
ตอนนี้เป็นเหยื่อหวกครับผมนี่หวกจนจะเกิดขาแล้วครับ มาดูวิธีการเสียบเหยื่อครับเสียบเหยื่อหวกครับ เนาะ เม็ดมาครับจะเสียบโคนครับโคนโคนหางเลยครับผม นี่ครับ ปั๊บ นี่ไม่มีตายครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ครับผมปิมปิมน้ำครับ
ผมคิดว่าเคาะแบบนี้เลยครับ เคาะสองตัวเลยมีคนแนะนำมา ลองดูเนาะ
โอเคครับผมไปต่อครับ
ก็บอกว่า มีคนโยงเลย
ผมเราใส่ตรง ร่องนี้ครับ
ทำเวลาที่ไหนก็ทำไมเด้อ ทำแต่แม็กแต่มันตกดินแล้วเดี๋ยวนี้ ทำไมมันบังอยู่
โลกเม็ดใหญ่กว่าปลาดุกเอ้ยหวกนี้ครับ โอเคครับผมไปต่อครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน จุ๊บ ได้เขียด ได้เฮียมันลงเป็นลึกไหลนะครับมันจะตาย นี่ ยังไหลอยู่ครับเอาขึ้นจากนี้เออ ปิมปิมหนามครับผมให้มันลอยได้ นะครับประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หวังว่าจะมีโตครับผมนี่ โคตรคือเลยครับ ไม้สวยครับผม นะครับ เดี๋ยวจะได้กับคอ เดี๋ยวผมทำเวลาก่อนครับใส่ใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวจังไปลุ่นไปยามน้ำกันครับ มันจะคำก่อนผมใส่เบ็ดไปแล้วครับผมไปครับ ใส่เบ็ดไปแล้วครับ คำพอดีเลยครับผม เดี๋ยวตอนค่ำแบบจะรอบสองครับผมอาจจะเอาเบ็ดมาเพิ่มครับ เดี๋ยวดูเบ็ดแล้วก็จะ เก่าไปกินเขาในบ้านแล้วก็ค่อยออกมาใหม่ครับ นี่ก็เดินดู เบ็ด กลับคืนครับ เนี่ยพรานผลก็มาแล้วครับ ว่าจะเปลี่ยนแผนครับผมว่าจะเขาไปกินเขาก่อนครับค่อยกลับมามา มามายาม
ยามดึกสักหน่อยเนาะเพราะว่าเองใส่เซตนี่ก็ทุ่มเกือบครึ่ง
ครับ ใส่เทปกับทุ่ม
<laughs> ทุ่มกลัวละ
เดี๋ยวจะไปกวนปลาครับผม
อือ
เดินไปปลากำลังจะกินเดี๋ยวจะไปปั๊บก็จะหนีก่อนอีกแหละ
ดบกันดบกัน
เติมพลัง เดี๋ยวยังไงก็จะเขาไปกินเขาครับผมเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมา ซ้ำอีกผมจะเอาเบ็ดมาเพิ่มครับผมพรานผลใส่ไปสี่สิบ ผมกดประมาณยี่สิบนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาเบ็ดมาเพิ่มครับไม้สวยซะเหลือเกิน เสียงปลากินตุ่มตุ่มอยู่ปลาตีกินปลาหน่อยครับ
อืม
ไม้สวยเดี๋ยวเอามาเพิ่มครับผม ไปครับเขาไปกินเขากันครับผม
ฝน ฝนมัน
ไปครับผมวันนี้ก็ มาแบบ <laughs> ทีหลังครับผมว่าจะไปจับเขียดอยู่ครับผม พรานผลอยู่นู่นครับผม เห็นแต่ไฟครับ ยังไงเราไปรีบยามครับผม ฟ้ากับห้องหึมๆอยู่ไปครับผมไปยามกันครับ โอ้ย หลังแรกครับผม บ่มีเฮียครับเฮียหมดครับผม โอ้นี่หลังหนึ่งครับผม ยังเหมือนเดิมครับ เฮียยังเหลือคือเก่าอยู่ โอ้ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ยหลังนี้ก็เฮียยังเหลือคือเก่าครับผม นี่บ่ได้ใส่ ใส่อยู่ถังน้ำอ๋อ โอ้ย คุณครับ โอ้ห้อยดิน ห้อยมันตีไปกินครับ คุณ เบ็ดคุณครับโอ้ บ่ถือครับบ่ถือเดี๋ยวใส่เฮียนครับ โอ้ นั่นน่ะก็บ่ถือครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคน นี่สิพามายามเบ็ดครับ มื้อนี้ มื้อคืนนี่ครับมื้อคืนฝนตกแห้งครับครับ แห้งจนแบบยามเบ็ดบ่แล้วครับผม เปล่ากลับ ตกแบบบ่ลืมหูลืมตาไทยหยังบ่ได้เลยครับบ่กล้าไทยหยังจังเนี้ยเพราะว่ามันโทรศัพท์เนาะ โอ้ยแห้งคักเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในช่องพรานผลครับมันแห้งคักทำได นู่นครับพรานผลอยู่นู่นครับ โอ้พรานผลอยู่ พรานผลมีแต้มแล้วครับ พรานผลกำลังมีแต้มครับผม เห็นว่าพันอุ้มลุ่มนะครับเดี๋ยวไปดูในช่องพรานผลนะครับผม เดี๋ยวผมพายามครับมานี่ ครับผมมาเบื้องหลังแรกครับ โอ้ อือ โอ้ ผมว่ามันติดปลาครับเบื้องหลังแรกผมโอ้ ขั้นโกงครับโอ้แต่ว่าบ่ติดครับผม เพราะมันตีกินซื้อ เฉียดยังเหลือคือเก่าอยู่ครับโอ้เสียดายเด้ เจ๊ครับผมเราพยายามต่อครับ ขั้นโกงของนงครับผมแต่ว่ายังมีแต้มบ่เท่านั้นละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับ โอ้ ยังวะ มีแต่ห้อยหลุดอีกแหละ โอ้บ่มีครับหลุด โอ้ หลังนี้ยังเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับผมหนุนผ่านผลเรียนว่ามีเตรียมมีเตรียมว่ะกำลังโชว์ครับ โอ้ โอ้ผ่านผลมีเตรียมครับผมผมยังไม่มีเตรียมเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อครับเพิ่งจะยังมายามครับผม มาดูกันครับมาดูกัน มีมีต้องห้อยฟันครับโอ้มีแต้มครับมีแต้มมีแต้ม มีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว มีแต้มแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตายมึงครับผม อีอยู่ข้างๆกันครับ นี่ โอ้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  นี่ครับผม นี่ครับผมทุกคนมาแล้วครับแต้มแรกของผม นี่แต้มครับ โอ้ กินอย่างลึกครับ เดี๋ยวตัดเบ็ดครับผม โอเคครับ นี่ นี่ครับผมตัดสายออกแล้วครับใส่ของครับผม นี่มาแล้วครับแต้มแรกครับผมไปดูกันต่อครับ ผมใส่ขางกันครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับผมโอ้ย หลังนี้ก็มีครับนี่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 เดี๋ยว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 ผมเอา เดี๋ยวผมตั้งกล่องครับ นี่ครับผม ตัวที่สองครับกินติดกันเลยครับผม นี่อย่าหวกทำงานครับ นี่ครับ โอ้โอ้สวย สวยครับผมสวย นี่ครับผม แต้มที่สองครับทุกคน ติดกันเลยครับตรงได้ตรงนั้นแล้วก็มาได้ตรงนี้ครับ โอ้กินแต่กินลึกๆครับ นี่ครับผม <laughs> ใช้เวลากัดครับผมโอเคครับ ใส่ของครับผม ไปผมต่อครับ มีแต้มป่ะนี่ โอ้ เบื้องเดียวครับว่ามีปลาครับผม นั่นว่ามีปลาครับโอ้ยหลุด เรียบร้อยครับ ไปครับผมยามต่อกันครับ นี่ครับผมมาเบื้องล่างนี่ครับ โอ้ย มึงว่ามันตีครับโอ้มันเอาขึ้นไปครับต้องยัง โอ้ นั่น มาอยู่ซ้ำครับเพราะมันตีกินนะผมเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งครับ เลยบ่ได้ ยามหมดครับเมื่อคืนนี่ เข้าบ้านก่อน ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปกัน โอ้ โห หลังนี้ว่าถูกครับผม นะครับว่าถูกครับ โอเคครับผม ได้ยินเสียงตีน้ำตุ่มๆแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตุ่มๆแล้ว ทุกคน เออ นี่ครับหมานอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวกันเด้อครับเดี๋ยวกันเด้อ ตัวงามครับผมตัวงามตัวนี้ เดี๋ยวต้องเอาสองมือครับ โอเคครับผม ต้องเคลียร์ก่อนครับผมเคลียร์ก่อนน้ำสิรุด นี่ครับผมมาอีกแล้วครับ หนึ่งเตี้ยมครับ ในที่มุมปากครับผม จับดีๆเลยรุดมือ ใส่ของครับ นี่ตัวที่สามแล้วครับผมโอเคครับไปต่อครับผม หลังนี้ยังคือเก่าอยู่ครับ คือยังห้อยอย่างโอ้ยหลุดครับผม เมืองมันห้อย ห้อยมันดินจะหลุดครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปฝึกหลังต่อไปกันครับ อืม อืมหลังนั้นเป็นที่กลมๆครับ อืม อืม อืมหลังนี้คือโค้งของนงสิครับ อืม นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องสองมือครับถ้าเทียมมัน บ่ท่าน รุด นี่ปลาบอ นี่ปลาบอ นั่นเรา โว้ อืม นี่ครับผมอีกแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้มครับตัวนี้ตายครับตัวนี้ ถือจนตายครับทีครับผมเดี๋ยวเก็บครับ เออกินลึกอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปตัดสายครับ ครับผมตอนนี้ก็ เหลือรุ่นอีกหลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวพาไปลุ้นครับผม เสียดายเหมือนขึ้นครับว่าได้ใส่เหี้ยไปหมดทุกอัน หลังสุดท้ายแล้วครับมาเบิ่งกันครับผม โอ้ยนี่ ง่อยปลามันร้อยครับนี่เห็นว่าไปบางหนึ่งนี่ โอ้ย หลังนี้พอถือครับ โอเคครับผม แล้วไป รอผ่านผลครับหรือผ่านผลมาถาผลหรือพูดนี่ ไปครับผม ผ่านผลมาแล้ว อือโอ้ เมื่อกี้สะพายเซครับผมสะพายเซ โอ้
เสียนหมวงต่ำ
เป็นไงพี่ เป็นยังไง
หลอดเหี่ยวอยู่
น่า
แต่ก็โอ้ย
ผ่านผลมาหลอดเหี่ยวท่านว่าคือว่าหลอดเหี่ยวงั้นเนาะ
หลอดเหี่ยวเลย
โอ้ย
เรียกว่าหลอดเหี่ยว
ใส่โลครับผม เดินดิ โอ้ยโอ้ เอ๊ะตัวอย่างใหญ่ครับอีกตัวหนึ่งพุงแตกครับ
ลูกมัน
ยิงหนึ่งพุงแตกเลยครับ
เฮ้ยเหยื่อมันดู ดูเบ็ดสองคันนี้ก่อน
โอเคครับผ่านพ้นไปคู่เพชรครับ เอาเอาเอาลงเล่นน้ำแล้วครับ โอ้ ขอช็อตเด็ดจะช็อตก็ไม่ได้
มวยนะป๋าก็ไม่คิดมาตบไว้อีก
อุตส่าห์ว่าจะได้ขอช็อตเด็ดจังหน่อยก็ไม่ได้ครับว่าจะเอาคนตกห่วยจังหน่อยโอ้ <laughs>
ตกไปครึ่งขาแล้ว
ผ่านพ้น เดี๋ยวคำนี้ต้องไปหาเหยื่อใหม่ครับดูทรงแล้ว ก็เก็บเสร็จ หมดแล้วครับผมล้างเบ็ดเรียบร้อย เป็นไงครับพี่ผลประกอบการ
อื้อหือ
หมวงใหญ่ครับ
หมองใหญ่
นึกดูเอาว่า ต้องตามหมวงใหญ่ครับ
อืมเอาเป็นว่าวิ่งตีลังกาได้เลยครับ
<laughs> ยังไงก็ไปดูได้ครับผมในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับว่าจิต มันหนักของซำนี่มันจริงหนักทำไมแต่ตัวปลาเลยนี่ ลองไปดูครับผม
จะว่าไปกับปลาตัวน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไม่มาแล้วครับวันนี้ไม่มาได้สองตัว
ของผมก็ ของผมมีแต้มเด้ ใส่นอปลาผมนี่นี่
นี่ ตัวตัวกำลัง
นี่
กำลังมันเลยเดี๋ยวเพหลังทอดอร่อยกันรุ่นนี้เนี่ย
นี่
อืม สามแล้วโอ้ยังมีอีก
นี่นี่อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีลูก
อืม
เหยื่อหวกก็เหยื่อเขียดครับพี่มือติด <laughs> นี่แหละครับ
หมงหน่อยเนาะ
ของน้อย
หมงหน่อยในตำนาน
นี่นี่ครับผม
คือคือสี่ตัว
สี่ตัวครับสี่แต้ม
ป๋ามากินตอนเช้าเนาะกลางคืนไม่กินเลยพายุสัตว์มัน
ครับ พายุสัตว์หนักปวดเบ็ดกระยาโมดครับ
อืม
พากันเก็บของแล้วเปิดรีบเลย
หนีตะละตะลุนผม
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าก็ยิ
อ่ะครับ
มาใส่เบ็ดอีกคือเก่าแล้วครับ มีเวลาก็ได้ออกครับผม
อย่าอย่าเขียดเนาะ
เหยื่อเขียดครับ เดี๋ยวจะนัดกันอีกทีนึงครับผม ถ้าเป็นนักก็ ไปดูในช่องชีวิตง่ายสไตล์ทุ่งก็ได้ครับ ผมก็จีบางทีผมก็อาจจะไปใส่อีกทางนึงได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเวลา
วางตรงกันค่อยมาครับ
วิ่งวางไม่ไม่ตรงกันครับ
อืมไม่วางตรงกันก็แยกกันนะครับฝากติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ
อืม ครับผมฝากติดตามเลยครับผม แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็พอได้ผลนี่ ทางบ้านเรียกต้มหมูป่า
แต่พ้น
พอได้ต้มหมูป่าเอง
เมียนครับ
ไปขังรวมก็ทีใดวันก่อนวันก่อนมา
โอ้เห็นชิมนั่นล่ะชิมนั่นมันดีครับพี่มันโอ้เห็นแบบ
ก็ ก็ไม้นี่แหละแต่อย่าหลุดออสเลย
ยึกยึก ผมเห็นผมเห็นพื้นที่ผมก็รู้เลยว่าหมายไหน
อืมแต่วันนี้ไม่กินไปป่าตื่นฝน
ปลาตื่นฝนครับ